โมก้าพอท คืออะไรอะ โมก้าพอทนะคะ ก็คือเป็นหม้อสำหรับต้มกาแฟ ซึ่งเป็น หม้อที่ใช้วิธีการชงแบบไม่ต้องใช้ไฟฟ้า แต่ก็จะสามารถใช้กับเตาแก๊สได้เหมือนในคลิปที่สำลีใช้กับเตาแก๊สนะคะ วิธีการทำงานของหม้อต้มนี้นะ ก็ คือจะใช้แรงดันของน้ำอะค่ะ ผ่านตัวกาแฟขึ้นมา แล้วก็จะกลายเป็นกาแฟด้านบน ส่วนประกอบในหม้อโมก้าพอทนะ ก็จะมีฐานข้างล่างที่สำหรับใส่น้ำ แล้วก็จะมีตรงเนี้ย ที่สำลีถืออยู่ก็คือ ที่กรองสำหรับใส่กาแฟนะคะ แล้วก็จะมีหม้อที่เป็นฐานด้านบน ซึ่งตัว ชั้นกรองเนี่ยนะ ก็จะมีรูเล็กๆที่จะทำให้น้ำเนี่ย มีรูเล็กๆที่มีท่อ ซึ่งมันจะทำให้น้ำมาดันขึ้นไป แล้วก็จะไป น้ำกาแฟก็จะไปโผล่ด้านบนนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นรูปทรงคล้ายๆกับเหยือกด้านบนนั่นเอง มันก็จะรองรับกาแฟที่ดันขึ้นมาจากหม้อข้างล่างค่ะ เรารู้จักหม้อโมก้าพอทเบื้องต้นกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเลือกหม้อโมก้าพอทกันค่ะ ก็คือว่าหม้อโมก้าพอทเนี่ยนะ มันเหมาะสำหรับการพกพา เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเลือกใช้นะคะ ก็จะต้องเลือกที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของมันด้วย ว่าเราจะใช้งานประมาณไหน คือหม้อโมก้าพอทนะมันก็จะมีหลายขนาด มีแบบ1 Cup 3 Cup ไป มันมีหลายขนาดนะคะ ซึ่งขนาด 3 Cup 1 Cup อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเกี่ยวกับ กาแฟที่จะต้มออกมาได้ ปริมาณของกาแฟนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะ เลือกนะคะ ก็คือวัสดุที่ ทำหม้อโมก้าพอทนั่นเอง มันก็จะมีอลูมิเนียมแล้วก็สแตนเลสนะคะ หม้อโมก้าพอทก็จะมีทั้งหม้อจีน หม้ออิตาลี หม้อไทยก็มีนะ หม้อจีนก็สามารถดูได้ในแบบ Shopee Lazada มันก็หลักร้อยนะคะ ไม่แพงมาก ส่วนหม้ออิตาลีก็จะน่าจะราคาหลักพันขึ้น แล้วก็มีหม้อของไทยด้วยนะคะ ของ Atom Coffee เพื่อนๆรู้จักกันไหม โมก้าพอทแต่ละ cup จะได้กาแฟออกมากี่ ml สำลีก็จะพูดถึงตัวโมก้าพอทแบบในคลิปนะ ซึ่งมันเรียกว่าโมก้าเอ็กเพรส โมก้าเอ็กเพรสเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีขนาด cup ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ขนาดค่ะ ก็จะมีขนาด 1 cup 2 cup 3 cup 4 cup 6 cup แล้วก็ 9 cup นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าแต่ละ cup เนี่ยมันจะ ให้น้ำกาแฟออกมากี่ ml นะคะ ขนาดที่ 1 นะ 1 cup ก็จะให้กาแฟ 60 ml นะคะ 2 cup ก็จะให้กาแฟ 90 ml 3 cup แบบในคลิปนะคะ ก็จะให้น้ำกาแฟออกมาทั้งหมดได้ 130 ml 4 cup ก็จะได้ 190 ml นะคะ 6 cup ก็จะได้ 270 ml และพี่บิ๊กเบิ้มของเรา 9 cup นะคะ ก็จะได้ 420 ml อันเนี้ยเราก็จะสามารถไปเลือกซื้อได้นะ ว่าเราอาจจะต้องการ กาแฟเยอะแค่ไหนเวลาที่เราจะใช้งานมันนะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขานิยมใช้กันก็จะมีขนาด 3 cup อย่างที่สำลีเลือกซื้อมาตัวเนี้ย อันเนี้ยก็ 3 cup เหมือนกัน เพราะว่าสำลีก็ไม่ได้ต้องการกาแฟออกมาเยอะขนาดนั้นในแต่ละวันนะ แต่สำหรับร้านที่เขาขายกันตามที่เราไปแอบส่องๆมาก็จะมีขนาด 3 cup 6 cup ที่ฮิตๆกันนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องคิดเมื่อจะเลือกซื้อโมก้าพอทก็คือ จะเอาโมก้าพอทไปใช้กับหม้อประเภทแบบไหน ไปใช้กับเตาแบบไหน อย่างสำลีเนี่ยเอามาใช้กับเตาแก๊สนะคะ มันก็จะมี ที่เอาไปใช้กับเตาไฟฟ้านะ ก็มีเหมือนกัน แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่จะต้องซื้อแผ่นนำความร้อน แผ่นพาความร้อนหรือแผ่นนำนะ จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะตอนนั้นคือไปถามที่โฮมโปรเขาก็บอกว่าอ่ะถ้าเราซื้ออันนั้นมาเราก็จะใช้กับเตาไฟฟ้าได้ แต่สำหรับส่วนตัวเราเราก็ใช้กับเตาแก๊สนะคะ ซึ่งเวลาที่เราไปแคมปิ้งหรือไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็สะดวกในการพกพาเตาแก๊สไปได้ด้วยนะคะ นี้ส่วนตัวนะ แต่ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกใช้กับเตาประเภทไหน อันนี้ก็ไปตัดสินใจกันได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ โมก้าพอทราคาเท่าไหร่ ปัจจุบันนะมันก็มีหลายราคานะคะ มีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพัน ถ้าหลักร้อยก็เป็นหม้อจีน เท่าที่เราไปดูใน Lazada แล้วก็ใน Shopee นะ ส่วน อย่างที่บอกอะหม้ออิตาลีก็จะหลักพันขึ้น แต่เพื่อนๆก็สามารถเลือกตามงบ ตามความสะดวกใจที่เราอยากจะได้มันเลยนะคะ ตามเลือกตามการใช้งานของเรา แต่หม้อจีนน่ารักน่ารักก็มีนะ สีสันสวยงามอะไรอย่างเงี้ย หม้อไทยก็มีอะตอมที่แบบดังๆอะนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปลองซื้อมาใช้แล้ว เฮ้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  จริงๆหม้ออิตาลีมันก็จะมีแบบลวดลายอะไรแบบน่ารักน่ารักนะ ลายวัว ลายวัว สีชมพู สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบที่เขาหิ้วมาขายก็มีเหมือนกัน อันนั้นก็จะราคาหลักพันขึ้นนะคะ หลักการทำงานของโมก้าพอทนะคะ หม้อโมก้าพอทเนี่ยมีความคล้ายนะ มีความคล้ายกับเครื่องเอสเปรสโซ่เพราะว่า มันจะใช้เรื่องแรงดันน้ำนะคะ ซึ่งแรงดันน้ำก็จะนำพาน้ำร้อนเนี่ยไหลผ่านผงกาแฟออกมา แล้วก็สกัดออกมาเป็นกาแฟเข้มข้นนั่นเอง เมื่อเราได้กาแฟแล้วเราก็จะสามารถเอาไปผสมกับ อย่างอื่นเพื่อรังสรรค์เป็นเมนูอื่นๆได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวโมก้าพอทเขาจะมีแรงดันน้อยกว่าเครื่องเอสเปรสโซ่ เครื่องเอสเปรสโซ่มันก็จะอยู่ที่ 9 ถึง 15 ถึง บลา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  <laughs> แต่โดยประมาณก็จะประมาณนี้ โดยประมาณ 9 บาร์ถึง 15 บาร์นะคะ สกัดเอสเปรสโซ่เนี่ยเขาก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 9 บาร์ โมก้าพอทกับเอสเปรสโซ่ที่สกัดจากเอสเปรสโซ่ machine โมก้าพอทอย่างที่บอกนะคะว่ามันมีแรงดัน แต่ว่ามันก็มีแรงดันที่น้อยกว่าเครื่องเอสเปรสโซ่อยู่มากเลย มันก็จะทำให้น้ำกาแฟที่ออกมา มันก็จะ ไม่ได้มีความหนืดเท่ากับเอสเปรสโซ่อะค่ะ คือด้วยความที่น้ำที่สกัดกาแฟจากโมก้าพอทมันก็จะแบบหลัก ร้อยขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็เลยจะมีความเจือจางมากกว่า ดังนั้นเนี่ยนะ มันก็เลยมีความหนืดน้อยกว่าเอสเปรสโซ่นั่นเอง แต่ว่า โมก้าพอทอะก็จัดได้ว่าเป็นกาแฟที่เข้มข้นมากกว่าการชงแบบ ฟิลเตอร์นะคะ มากกว่า French press มากกว่า AeroPress แล้วก็มากกว่า drip เพราะว่ามันเป็นกาแฟต้ม แต่ว่าโมก้าพอทกับไซฟอนอันนี้สำลีก็ไม่แน่ใจนะว่า มันมีความเข้มข้นเท่าๆกันไหม เดี๋ยวจะต้องไปลองแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะว่าไซฟอนกับโมก้าพอทมัน แตกต่างหรือว่ามีความเหมือนกันยังไงบ้างค่ะ และนี่ก็คือ โมก้าพอทนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าจะสรุปประเด็นที่ เกี่ยวข้องกับโมก้าพอทมาได้พอสมควรนะคะ แต่ว่าหากตกหล่นประเด็นใดๆไป เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบมาตอบให้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วก็จะตอบให้เลย แต่ถ้าเรายังไม่รู้เนี่ย เราก็จะไปหาคำตอบมาตอบให้ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากจะซื้อโมก้าพอทนะ เข้ามาเป็นเพื่อนวงการเดียวกันเถอะ